โอเคก็กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม วันนี้เราในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Zeppelin War ฮะก็อ่านไม่ค่อยถูกนะผมไปแปลจาก Google มา นี่คุณจะเห็นได้ว่ามีสงครามอยู่นู้นเดี๋ยวผมปรับกราฟิกก่อน เต็มไปเลยนี่ ขนาดปรับเต็มแล้วเนี่ย ก็ในวันนี้ผมจะมาเล่นแบบเนี้ยก็แบบนี้เป็นแนวสงครามทางอากาศนะ ดูจากรูปภาพหรือชื่อก็รู้เลยว่าคือสงครามเรือเหาะนะ ก็มันเป็นแมปที่อ่าสร้างมาตั้งนานแล้ว แต่ แต่ผมอยากให้ทุกคนเล่นไง มันแบบ มันสนุกอะเคยลองเล่นแล้ว มันมันสนุกอะแต่คนเล่นน้อย <laughs> ก็เอาเป็นว่าก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับก็ไปกันไปพอเลือกทีมเสร็จก็นี้จะเป็นหน้านี่ มันมีสองทีมอะทีมอ่าน่าจะเป็นแป๊บหนึ่งอะมีทีมอ่ามีทีม pirate กับทีมอ่าอะไรอะพัสโลเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะอ่านไม่ถูก อันนี้เป็นทีมโจรสลัดอันนี้เป็นทีมอ่าแบบพวกตำรวจอะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้ กดเข้ามาแล้วจะให้เลือกคลาสเลย จะมีสองคลาสนะครับผม คลาสแรกเป็นคลาสอ่าแรกเป็นคลาสที่อยู่บนเรือเหาะอย่างเดียว เพราะว่าจะมีสี่อาวุธ อาวุธแรกคือ shotgun นี่เป็น shotgun อันที่สองก็เป็นอาวุธระยะประชิดนะครับ อาวุธก็จะปลดล็อกเลเวลนะ ต้องใช้เลเวลปลดล็อก หรือว่าซื้อเอาก็ได้ น่าจะมีให้ซื้ออยู่ อันนี้ อันที่อาวุธที่สามคือ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใช่ปืนต่อต้านอากาศ นี่ anti air ครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ายิงไม่โดนอะแบบนี้มีเครื่องบินด้วยนะ ก็ต่อไปนี้อาวุธที่สี่ไม่ใช่อาวุธมันเป็นก็คือที่ซ่อม ตรงนี้เป็นที่ซ่อมแบบของแบบมันมีให้ซ่อมด้วย อันนี้เป็นคลาสเหมือน engineer แหละ ก็ต่อไปคลาสสองคือ part อ่า pilot แหละ อันนี้อันนี้คืออ่าเคลมั้ง <laughs> ไม่รู้อันนี้คือ pilot pilot ก็คือนักบินนั่นแหละ อาวุธของเขาก็คือปืนพก นี่เป็นปืนพก อันที่สองคืออาวุธระยะประชิดนี่ใช้พัวเลยอาวุธที่สามคือระเบิด ก็คือเอาระเบิดไปติดตั้งเรือศัตรูแหละ ก็อ่าผมจะเล่นให้ดูก่อนนะ ผมจะเล่นเป็นคลาสแรก โอ้โห โอ้ย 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 เสียงอะไรบ้างเนี่ย ดังมากเลย ผมปรับเป็นหนึ่งแล้วนะยังดังอยู่เลยนะโอ้ย เพื่อนโดนไฟคอกตายแล้ว โอ้ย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 เกิดอะไรขึ้นวะน่ะ ผมว่าเสียงในคลิปน่าจะดังแน่เลย เนี่ยเครื่องบินมาละ เครื่องบินมาละ เอา เอาปืนยิงก่อน ยิง ไม่โดน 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 โอ้ย อะไรบ้างวะนะ ยิง โดน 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 หรือเปล่า ไม่รู้ โอ้ย ตายได้ไงวะนะ โอ้ย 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 อะไรบ้างวะเนี่ย ผมไม่รู้ โอ้ ไฟ ไฟเผา ไฟออกเลยตรงนี้ อุ้ยเพื่อน งงไปหมดแล้วเนี่ย ศัตรู ไหนศัตรูเนี่ย ศัตรูชื่อเป็นสีน้ำเงินนะ ทุกคนได้ยินผมไหม นี่นี่อยู่นี่ มาแล้ว มาแล้ว เรือเหาะ โอ้ย เพื่อน ยิง ยิงคนได้คนนึงแล้ว ที่เอาเสือถึงท่าเรือศัตรูแล้ว ก็ แบบนี้มันมีโหมดด้วยนะ มันมีหลายโหมดเลย ก็ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินผมไหม เสียงอะไรมันนะ โอ้โอ้ หยิบอันนี้ด้วย เอ้ย เดี๋ยวทำไม ทำไม ทำไมมันจม ทำไมมันจม เฮ้ยทำไมมันจม ทำไมมันจม ทำไมมันจม เฮ้ย โอ้ ผมจม ผมจม โอ้ โอ้ย เอาผมเข้าไปในข้างในแล้ว ก็เริ่มเลือกด่านกันนะครับ ในเซิร์ฟก็มีเท่านี้นะ งงไปหมด ไม่รู้เสียงมันจะดังไหม ผมปรับหนึ่งขีดแล้วมันยังดังอ่ะ นี่ โอ้ย สี่โหมด ถ้าจะให้เลือกห้าโหมด แต่ไม่รู้มันจะเปลี่ยนไหม ไม่น่าจะเปลี่ยน มีคลาสสิก อ่า ไอที่เล่นเมื่อกี้อ่ะ ไม่รู้ชื่ออะไร มันบอกว่าคุณเล่นไปแล้ว อันนี้ อ่า ซะ คามิดเหรอ ไม่รู้ อันนี้ เดท เดโนเอา มั้ง ไม่รู้ อันนี้ Battlefield ก็ส่วนใหญ่เขาจะเล่นคลาสสิกกันนะนะ ก็คลาสสิกจะเป็น อ่า เรือเหาะปะทะเรือเหาะ ก็จะมีเรือเหาะ pirate กับเรือเหาะ อ่า ไอเนี่ย พัดหล่อ ผมเป็น pirate ดีกว่า เออ ได้แล้ว นี่ก็เป็นอันนี้ จะเล่นให้ดูก่อน เขาจะมีห้าอาวุธเลยนะ นี่เขาจะแถมไอ้นี่ให้ด้วย คือร่มชูชีพ มันไม่เชิงนะว่ามันจะมีทุกคลาสไหม มีอีกคลาสหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจ ถ้าจะมีแหละ อันนี้คือ shotgun นี่ ถ้ากระสุนหมด กระสุนจำกัดนะ กระสุนหมดก็ไปเติมตรงนู้นเลย ฝั่งเราเครื่องบินจะเป็นสีแดงนะฮะ ฝั่งศัตรูเครื่องบินเป็นสีน้ำเงิน หรือว่าเครื่องบินเราเป็นสีดำก็ได้ ก็มีแหละ อันนี้คือระยะประชิด มาแล้วเหรอวะ เฮ้ยไวจังเลย อันนี้คือที่ซ่อมนะ ที่ซ่อมก็จะแบบนี้เลย เนี่ย ซ่อมเนี่ย เสียงอย่างดังเลย โอ้เพื่อนโดนยิง เฮ้ย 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 อืม ช็อตกันระยะไกล โอ้ย ตุ้ม ตุ้ม ฮะ ผมยิงไม่โดนแต่เพื่อนยิงโดน ไม่ใช่แล้ว หรือว่าผมคิดไปเอง โอ้ย โอเค ตรงนี้ยิงเลย มีปืนใหญ่ให้แบบนี้ไอ้ต้องกะระยะดีๆนะ โดนไหมโดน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  แล้วก็ยิงไปเลย โอ้ย เดี๋ยวต้องต้องต้องระวังด้วยมันจะมีคนเข้าหลัง ไอ้นี่มึงถือมีดมาเลย อันนี้อันนี้คือห้องนักบิน ห้องขับเครื่องบิน ก็ อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เพื่อน เออมันมีห้องนักบินอยู่นะ ห้องกัปตันเรือ มีอยู่เดี๋ยวผมจะพาทัวร์เด็กก่อนจะพาไป แป๊บนึง โอ้ย เว้ยมันทำลายกล่องกระสุน ผู้เล่นฉลาดจริง ผมเป็น engineer กับแป๊บซ่อมซ่อม นี่ นี่คือห้องกัปตันนะอยู่ตรงนี้นี่ แล้วขายมันนะ เดี๋ยวซ่อมกัน ปกติกัปตันจะเป็นบอทนะชม ถ้าเกิดกัปตันบอทตายก็ให้ผู้เล่นมา ขับได้ แค่นี้แหละ โอเค เกมนี้จะมีเวลาสามสิบนาทีนะ ก็ถือว่านานอ่ะ ถ้าเล่นกว่าจะจบ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะนาน ให้รู้ผมไม่ได้ยินเสียงอะไร โอ้ย เอาเพื่อนล่วง ไม่ใช่เพื่อนดิศัตรูมันไม่ใช่เพื่อนผม โอ้ข้างนอกเต็มเลย โอ้เกมนี้มันยิงยากมากเลยอะ เกมซ่อมกัน โอ้ย ใครมันยิงเนี่ยผมกำลังซ่อมเลย แล้วมันมีคนยิงมา ผมเห็นลูกกระสุนเออใจเย็นเพื่อนเอา เป็นผมผมไม่เคยยิงอย่างนี้เลยนะเอาจริงๆมาผมจะลองเป็นไพลอตบ้าง นี่มีร่มชูชีพด้วยอันนี้ระเบิด เอาจริงๆนะผมไม่เคยยิงแบบอ่ายิงแบบข้างในเลยมานะอันนี้คือที่เสกเครื่องบินมีเครื่องบินตอร์ปิโดบอมเบอร์อ่าอะไรสักอย่างตอนนี้ ไม่รู้เอา เดี๋ยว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  มีอะไรบ้าง อ๋ออันนี้ไม่เหมือนกันมันจะมีโอ้ย ไม่ได้ยินแล้ว เฮ้ยมันมีคนวางกับระเบิด แล้วใครเป็นคาร์ดอันแรกไหมเนี่ยไปไปกู้ระเบิดดิ มันสามารถกู้ระเบิดได้ต้องให้ไอ้คาร์ดไอ้นั่นน่ะ ต้องต้องให้คาร์ดอันแรกอะไว้ อ่ะในเกมนี้นี่แม่นมากเลยหรือ โอ้ยคนในเกมนี้แม่นมากแบบเหมือนแชปโปเลยมันจะเป็น bomber ไปนะโอ้ตรงนี้จะแตกมันล้าวแล้ว เอา torpedo bomber ไปเลยต้องใช้ point ด้วยนะผู้ชม ใช้ point แหละ torpedo bomber ไป ใช้ไงไปนะ โอ้ยผมใช้ไม่เป็นผมใช้ไม่เป็น อ่ะอ่ะ ผมใช้เครื่องบินไม่เป็น โอ้เรียบร้อย เรียบร้อย ผมขับเครื่องบินหนีเลยได้ไหมเนี่ย ผมขับเครื่องบินหนีเลยนี่ ทีนี้ผมขับเครื่องบินหนี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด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  กดไม่ได้แล้วกดไม่ได้แล้ว เออ ฮะมันมีรอบที่สองด้วยเหรอ เกมโหมดคลาสสิกรอบสอง เออ ผมว่า <laughs> เพนมากเลยเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดคลิปนี้ด้วยนะครับผมเอ้ยกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมไม่ใช่กดคลิปนี้ ก็ ลอง fighter เออเครื่องบินใครบ้าง ก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ไป มาจะเป็น fighter เป็นเป็นเครื่องบิน มันยิงผมแล้ว เอื้อ เกมดี